สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมบอสเซอร์คิงนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนลง Laby Mod นะครับทุกคนนะส่วนมากทุกคนอาจจะลงเป็นกันแล้วนะครับ แต่ผมจะมาสอนสำหรับคนที่ลงไม่เป็นนะครับ อันดับแรกให้เราเข้ามาใน Google นะ พิมพ์ Laby Mod ครับ นี่ แล้วกดตรงดาวน์โหลดครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ใต้ลิงก์ description นะฮะกดดาวน์โหลด เปิดเลยครับ อันนี้นะทุกคนให้ทุกคนเลือกเวอร์ชันที่เราเล่นนะ มันจะมีเวอร์ชัน3เวอร์ชันนะ ทุกคนดูเอาเองนะ อันนี้จะเป็นวานิลากับฟรอกนะฟอนต์อะไรนั่นแหละนะ จะไม่พูดเยอะนะ อันนี้ก็สามารถไม่ใช่ อันนี้ไม่สามารถ อันนี้ไม่สามารถนะ ไม่สามารถลง mod เพิ่มได้ แต่อันนี้มันจะลง mod เพิ่มได้ ลง mod แยกได้นะให้เราเลือกอันนี้กันแล้วกันนะ อันนี้ launcher เราเลือกอันนี้ไปมาถึงหน้าต่างนี้แล้วนะ อันนี้จะเป็นแบบ resource pack ที่เขาจะมีให้นะฮะ ติ๊กติ๊กไปก็ได้นะ แล้วก็ใน keystroke ไปนะฮะทุกคน แล้วก็ voice chat มีอะไรอีกนะ แล้วแต่นะ อันนี้ไอเทมแบบ 3D อ่ะ ดูดูไป แล้วก็ toggle snap Optifine เราลงไปแล้วใช่ไหมทุกคน ต่อไปก็หมดแล้วนะครับทุกคน อันนี้นะ ห้ามเราติ๊ก Laby Minimap นะครับทุกคนนะ ถ้าเราติ๊ก Laby Minimap เราจะเล่นเสกสินไม่ได้นะทุกคนนะ จะเล่นเสกสินไม่ได้นะ แล้วก็กดตรงอันนี้อีกครับไปนะ นี่ อันนี้ damage กดติ๊กนะ ติ๊กติ๊กด้วยนะครับทุกคน damage แล้วก็ไปนะครับทุกคน ผมลืมนะว่ะเดี๋ยวดูแบบนะ อันนี้ก็น่าจะหมดแล้ว อันนี้ก็ custom มีเมนูก็กดไปเลย อันนี้ก็ที่เหลือก็แล้วแต่ครับ อยากกดตอนไหนก็กดแล้วแต่คนเลยนะเรามากด next เลยฮะ ถ้าเราติ๊กเสร็จแล้วกด install โอเค มันจะขึ้นโอเคอย่างนี้นะครับทุกคน ให้เราเข้ามาครับของเราเลยนะครับทุกคนมาไม่ครับ แล้วก็ลงฮะ กดบวกเพิ่มเลยนะสำหรับใครที่ใช้ ID เถื่อนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ได้ทั้ง ID แท้และเถื่อนนะ กด play เลย อันที่เราลงเอาไว้ เลือกเอาฮะ เมื่อเรากดเข้ามานะฮะ มันจะขึ้นหน้าเกมอย่างเงี้ยแชนแทนฮะมา single play เรามาดูกันหน่อยทุกคน นี่ครับทุกคนนะประมาณนี้นะ เวลาอันนี้ก็ที่เห็นข้างซ้ายมุมบนนะอันนี้เขาเรียกว่า keystroke ครับ ผมจะสอนตั้งค่านะกด ESC ฮะ keystroke นี่ตรงนี้ นี่นะ อันนี้ก็บวกเพิ่มแล้วก็แล้วแต่ฮะสมมติว่าเอา W ก็เนี่ย W แล้วแต่ครับโอเคฮะสำหรับผมก็ไม่เอาอะไรเลย มา แล้วทุกคนครับแล้วเรามาดูกันต่อเลย Laby Mod ครับ อันนี้นะทุกคน มันสามารถปรับอะไรก็ได้ฮะนี่ดูเอาตามนี้ครับทุกคน นี่ฮะเห็นไหมฮะ ตามนี้เห็นไหม ถ้าเราจะปรับอะไรแล้วก็แล้วแต่เรานะ แล้วแต่เลย ทุกคน นี่ครับเข้าเซิร์ฟอะไรนะศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนเราจะมองเห็นเลือดนะครับทุกคนนี่ดูเลือดนะ นี่ครับมองเห็นเลือดนะทุกคน นี่ครับมองเห็นเลือดนะนี่จ้าบนะทุกคนจ้าบเลยฮะ จ้าบมากเลย ดูนะมองเห็นเลือดด้วยครับทุกคน ที่หล่อเท่นะครับทุกคนไม่เข้าใจเลยสอบถามได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคน เนี่ยเราอยากตั้งค่าอันนี้นี่ลืมบอกอันนี้ไปเลย นี่ครับ เมื่อเราอยู่อะไรนะนี่เมื่อเราเล่นฮะ เราเลือกฮะเลือกฟ้านี่ FPS เปิด FPS เปิด FPS อันนี้นะเปิด FPS นี้เปิด XYZ อยากเปิดอันไหนก็ได้แล้วแต่ฮะนี่เปิดได้หมดเลย ครับทุกคน นี่ player ออนไลน์ในเซิร์ฟนี้ทั้งหมดนะครับ อ๋อนี่ปิด อ๋ออันนี้คือเซิร์ฟเวอร์นะว่าเราเล่นเซิร์ฟอะไรอยู่ ทุกคนมา ให้เราเปลี่ยนชื่อนะ ไม่ใช่ดิให้ทุกคนกดตรง new นะ new profile นะ ไม่งั้นก็กดตรง edit profile ก็ได้ครับให้ทุกคนกด edit profile หรือ new profile ได้หมดเลย edit profile นี่ฮะ use version ให้เราเลื่อนลงมาครับมันจะมีคำว่า นี่ Laby Mod 1.8.9 กด save นะฮะ ให้เรากด play เข้ามาเลยครับ ทุกคน ประมาณนี้ครับ มันจะได้เหมือนกันเลยนะครับทุกคน ชึบมา นี่ครับทุกคน มันจะเหมือนกันเลยนะครับแต่แค่อันนี้เป็น ID เถื่อนเฉยๆนะครับทุกคน มันจะประมาณนี้นะ กระตุก โอ้ย ID เถื่อนประมาณนี้นะครับทุกคน สามารถตั้ง keystroke อะไรได้เหมือน Laby Mod หมดทุกอย่างเลยฮะ เหมือนกันเป๊ะๆเลยครับทุกคน เนี่ย ดีดีนะดีเหมือนกันนะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับใครมีอะไรสอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายตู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 